ก็กราบสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับผมอีกแล้วนะครับ ก็ไปแอบฝึกวิชานะครับ ในการคำนวณหวยนะครับ มาฝากเพื่อนๆก็เป็นแนวทางเล็กๆน้อยๆนะครับ ในการคำนวณผลนะครับของหวยลาวเนาะก็ลองไปนำไปใช้ ไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับ ก็จะมีเสียงฝนหน่อยนิดนึงนะครับ อากาศกำลังดีนะครับ ก็ค่อนข้างแรงเลยแหละตอนนี้นะครับ <laughs> อ่ะเรามาพูดด้วยเรื่องผลคำนวณหวยเราของเรากันดีกว่านะว่าผลคำนวณหวยเราของเรานะครับ เราใช้เทคนิคไหนนะครับ และใช้สูตรไหนคำนวณนะครับ และเพื่อนๆคนไหนที่นะครับ อยากเข้ากลุ่มที่ว่าอยากได้3ตัวตรงๆเน้นๆนะก็แอดไลน์ไปเข้ากลุ่มได้เลยแล้วกันนะครับ ก็ ไว้เป็นตัวเด่นในกลุ่มนะครับผม เดี๋ยวเรามาคำนวณหา ตัวเน้นกันดีกว่านะว่าสูตรคำนวณหวยเราของวันที่นะครับ20เท่าไหร่อ่ะเดี๋ยวผมดูแป๊บนะครับ วันที่22นะครับก็ ไปตามมาดูแล้วกันนะครับลองดูแล้วกันเนาะนะครับเราจะมาคำนวณผลกันเลยแล้วกันนะครับผมขอยกนะครับ ยกของงวดวันที่13นะครับมาเป็นตัวที่คำนวณนะครับ ก็ เอา8นะครับ8บวก8นะครับเป็น16 16ยก1เป็น17นะครับเป็น6เป็น7นะครับผม6เป็น7นะครับ ตัวนี้ก็คือไม่เข้านะครับของวันที่15ก็ไม่เป็นไรผมเราดูกัน ระยะยาวอยู่แล้วนะครับผมก็ ที่ผมทำคลิปที่แล้วนะครับ ก็เข้ากัน ย้อนหลังให้10งวดนะครับ เข้าประมาณ8งวด9งวดติดนะครับผมก็ น่าคิดนะครับผม ก็เดี๋ยวลองไปดูกันแล้วกันดีกว่านะครับเรามางวดวันที่15นะครับกันยานะครับผมก็4บวก2นะครับ4บวก2นะครับเท่ากับ6นะครับ6นะครับ6ยก1เป็น7นะครับ7เห็นไหมครับเข้าล่างนะครับผม7เข้าล่างนะครับเห็นไหม7เข้าล่างนะครับ ง่ายๆเลยนะครับผมเข้าล่างนะครับ ก็มาดูของวันที่18แล้วกันนะครับ เป็นคลิปที่ค่อนข้างเร็วหน่อยนะครับ4บวก7นะครับ4บวก7นะครับ7นะครับ บวก1เป็น8นะครับยก1นะครับเป็น8นะครับ เข้า7เข้าล่างบนล่างเลยนะครับเห็นไหม เข้าบนล่างเลยนะครับผมก็เป็นสูตรคำนวณง่ายๆนะครับ สูตรเน้นตัวนั้นนะครับ เน้นตัวตรงนะครับ ก็ ลองไปใช้กันดูแล้วกันนะครับ7บวก3นะครับผม7บวก3นะครับ เท่ากับ10 10บวก1เท่ากับ11นะครับ ก็ ผลของวันที่22อาจจะมี1เข้ามาด้วยนะครับ1 2ตัวเลยนะครับ ก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะผมก็มาทำสูตรคำนวณเล็กๆน้อยๆให้เพื่อนได้ดูนะครับย้อนหลัง3เดือนนะย้อนหลัง3งวดนะขออภัยด้วยก็ เป็นอีกหนึ่งแนวทางให้เพื่อนได้ศึกษาได้ลองใช้กันดูแล้วกันนะผมก็ ทำเข้ามาหลายงวดติดละโอกาสไม่เข้ามีน้อยมากก็ลองไปศึกษากันดูแล้วกันนะครับโอเควันนี้ผมก็ พอแล้วกันดีกว่านะครับก็ไว้เจอกันใหม่แล้วกันนะครับฝากกดไลค์กดติดตามกด Subscribe ผมด้วยแล้วกันนะไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้นะครับสวัสดีนะครับผม